สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับผมและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by เนมเซียนสเต็ป วันนี้พบกันในช่วงเนมคัดบอลชุดประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และวันนี้เนมขอหยิบมาหนึ่งคู่คัดเน้นๆมาให้แล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลใหม่ๆสดๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับไปกันที่คู่แรกเลยครับวันนี้นิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับไบรตันครับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนั้นอยู่อันดับที่สามของตารางแข่ง สามสิบห้า ชนะ สิบแปด เสมอ สิบสอง แพ้ ห้า ผลงานในบ้านครับแข่ง สิบเจ็ด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สอง และทีมเยือนอย่างไบรตันครับอยู่อันดับที่หกของตารางแข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ ผลงานนอกบ้านแข่ง สิบเจ็ด ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ไปดูฟอร์ม ห้า นัดส่วนตัวของทางด้านเจ้าบ้านกันบ้างครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเปิดบ้าน ห้า ครั้งนะครับชนะ สี่ ครั้งและแพ้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนัดแรกครับคว้าชัยชนะได้จากวูฟแฮมตันที่สองประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่สองคว้าชัยชนะมาจากแมนยูที่สองประตูต่อศูนย์นัดที่สามครับคว้าชัยชนะมาจากสเปอร์ที่หกประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่สี่คว้าชัยชนะมาจากเซาท์แฮมตันที่สามประตูต่อหนึ่งแต่นัดล่าสุดครับผมไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลที่ศูนย์ประตูต่อสองไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนบ้างครับผลงานห้านัดล่าสุดของไบรตันนะครับผมคว้าชัยชนะมาได้สามครั้งและแพ้ไปเพียงสองครั้งเพียงเท่านั้นไปที่คู่แรกครับไบรตันเอาชนะบอร์นมัธมาที่ศูนย์ประตูต่อสองและนัดที่สองแพ้ให้กับสเปอร์ที่สองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามครับผมไบรตันเอาคืนกับเชลซีครับคว้าชัยมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่สามครับฟอเรสต์กดไบรตันไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับและนัดล่าสุดครับผมไบรตันเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ศูนย์ประตูต่อสามมาดูผลงานห้านัดล่าสุดการพบกันของสองทีมนี้ครับนิวคาสเซิลชนะไปเพียงหนึ่งครั้งเพียงเท่านั้นครับและเสมอไปสองแพ้ไปสองและนัดแรกครับต้องย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับไบรตันครับและเป็นไบรตันที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับมานัดที่สองครับผมเป็นไบรตันบ้างครับที่เปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลครับแต่ก็ยังเป็นไบรตันครับที่คว้าชัยชนะไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่สามครับก็ยังเป็นไบรตันครับที่เปิดบ้านให้กับนิวคาสเซิลครับแต่นัดนี้ครับแบ่งแต้มกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดที่สี่ครับผมนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับไบรตันบ้างนะครับผมรอบนี้เป็นรอบของนิวคาสเซิลครับคว้าชัยชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและนัดล่าสุดครับผมไบรตันเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลบ้างนะครับผมรอบนี้แบ่งแต้มกันไปสกอร์จบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ดูจากสถิติแล้วนะครับผมเนมคิดว่าคู่นี้รองไบรตันครับเอาอยู่แน่นอนครับผมจากราคาที่นิวคาสเซิลเปิดมาครึ่งลูกนะครับผมผมพูดเลยว่ารองไบรตันครับได้เสียวกันแน่นอนครับค่ำคืนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ช่วงเนมคัดบอลชุดนะครับแล้วเรามารอลุ้นกันค่ำคืนนี้ครับผมสำหรับใครที่ดูบอลสดคืนนี้สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมได้ใน ไลน์ แอดนะครับเนมอยู่ดูบอลเป็นเพื่อนทั้งคืนเลยทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแลกเปลี่ยนทัศนคติทางฟุตบอลกันได้ครับและสำหรับใครที่ต้องการรับแนวทางและทีเด็ดบอลดีๆแบบนี้ครับกับเนมเซียนสเต็ปง่ายๆเลยครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด ก่อนจากกันไปครับเนมต้องขอความเห็นใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนมหน่อยนะครับและจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ